สวัสดีครับ Boat Used Car ครับมานำเสนอรถประมูลประจำจันทร์ที่ 6 เมษายนครับตรงวันจักรีครับ วันนี้รถเข้ามูลเยอะจริงๆครับมา190 กว่ากาคันได้นะครับ และเป็นรถที่คุณต้องการครับลูกค้าสนใจครับจากไทยลิกหรือมาจากซูมิโตโมและจากที่อื่นๆด้วยนะครับ เดี๋ยวเราชมกันคร่าวๆนะสนใจคันไหนสอบถามผมมาได้ หรือโทรมาที่เบอร์ 087-739-1900 ตามที่ผมโพสต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้นะครับตามผมโพสต์ไว้นะครับเริ่มบนเที่ยงตรงนะครับ แล้วสามารถเข้าไปชมรถได้ทุกวันอาทิตย์ติดต่อเฮียช้างนะครับ ให้ชมเขาคร่าวๆเลยนะครับผม ถูกสนใจกันไหนเขาสอบถามผมมาได้เลยก็ได้ครับ ครับทักแชทหาผมได้เลยก็ได้ครับผม นะครับเช่นเคยครับขอบคุณครับรับชมทุกๆคลิปเลยนะครับผม นะครับ ให้ชมกันคร่าวๆนะครับ นะครับผมตรงนี้ ไม่ว่าใครสนใจคันไหน นะครับ สอบถามผมมาได้เลยนะครับนะครับ เดี๋ยวเราให้ชมกันกระจายกระจายกันนะฮะ กระบะครับเลโวตัวยกสูงครับ4ประตูเรียงต่อเนื่องเลยนะครับเพิ่งมาวันนี้เลยครับโอ้โห สวยๆเลยนะครับ4ประตูมีอยู่4คัน นี่ครับ4คัน สีขาวสีเทานกพิราบครับเรียงต่อเนื่องเลยนะครับ แล้วก็ Honda BRV ครับมีอยู่5คันนะ นะครับแล้ว2คันมีอยู่ หนึ่งรุ่นนะครับ Hyundai Staria นะครับ หายากเลยรุ่นนี้นานๆทีเข้ามานะฮะเข้ามาก็ จบหมดเลยนะครับผม รออาคารก่อนนะให้ดูรถตรงนี้ก่อนครับ รถอเนกประสงค์ครับผมโตต้าเลเดอร์ฟอร์จูเนอร์เลเดอร์ครับ แล้วก็ TRD นะครับตรงนี้ให้ดูกันตรงนี้ก่อนนะครับผม ให้ดูข้างท้ายรถก่อนนะครับ นี่ครับ นี่ครับปาเจโร่ครับฟอร์จูเนอร์มีเยอะแยะเลยครับ4-5 คันเลย จันนี้นะครับ รถอเนกประสงค์นะแล้วก็ MU-X นะครับนี่ครับ โอ้โห เริ่มบนเที่ยงตรงครับ นี่ครับ นี่นะฮะแคมรี่นะครับเบอร์9นะ เดี๋ยวเราชมกระจายใจกันนะฮะ ฟอร์จูเนอร์เบอร์4ครับ เบอร์4ครับผมฟอร์จูเนอร์นะครับ นี่หนึ่งเดียวเลยนิสสันคลิกนะ เบอร์8ครับนิสสันคลิก นะครับ ครับนะ CRV เบอร์13นะครับ และ Vios เบอร์12นะครับ แล้วชมกันกระจายกระจายกันนะครับ จะได้ดู รถเยอะๆหน่อยนะครับ แต่ไม่ให้ชมรถทุกคันนะครับเพราะว่ารถมีเยอะนะครับดังนั้นให้เข้าไปดูเองดีกว่านะครับหรือเข้าเว็บไซต์ประมูลรถ .com ที่ผมโพสต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ หนึ่งเดียวครับโตต้าคอร์สครับเบอร์5เกรด A สวยครับผม เอเทสตัวใหม่เบอร์10ครับ หนึ่งเดียวครับเอาผาดครับ เบอร์15เอาผาด สีแดงครับสีแดง เบอร์20นะฮะ แคมรี่เกรด A ครับจากไทโอลิกครับผม นะครับ ตรงนี้รถหลากหลายเลยนะครับผม ให้ดูทุกคันก็เยอะนะครับงั้นให้เข้าเว็บไซต์ไปดูรูปได้เลยนะครับผม เข้ารายการประมูลรถได้เสร็จมันพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้เข้าไปดูได้เลยนะครับรายการรถ นะครับ ประมูลรถ .com ที่ผมโพสต์ไว้นี่นะครับ นี่ครับ Fortuner เบอร์29ครับที่เคถ่ายดูข้างหลัง นะครับถ้าใครสนใจให้ใคร ให้ทีมงานดูรถก็ได้นะครับผม นะครับก็ติดต่อมา ว่าให้ดูคันนี้ให้หน่อยสวยไหม ได้ครับ นะครับผม แล้วก็มีบริการรับส่งรถนะครับตรงนี้เดี๋ยว นอกรอบครับตกลงราคากันเองนะครับเรื่องตรงนี้นะครับ หรือใครสะดวกรับเองก็ได้นะครับ ครับผม ให้ดูกันคร่าวๆเลยนะ ครับ นี่ครับอินโนวาครับ ตัวจี ครับผม นี่ครับฮุนไดเบอร์57แล้วก็56ฮุนไดสตาเลียจากโตโมครับ เกรดเอรถสวยนะครับไม่หลักแสน นะครับ นี่นะครับสีสวยเลยนะครับฮุนไดสีดำ ครับ รถตู้ครับอาทิตย์แล้วจบไปหมดเลยนะ นี่ครับหน้ายาวอันนี้เกียร์ธรรมดาครับ ด้านหลังเกียร์ออโต้ครับหน้ายาวข้างหลังครับเกียร์ออโต้ครับ โฟล์คาราเวลหนึ่งเดียวครับมาหลักแสนครับครัวคาราเวล ตรงนี้ดูคร่าวๆนะฮะ สีตัวใหม่ครับเบอร์46สีเทาเข้ม ครับเบนซ์ครับเบนซ์เบอร์30ครับ รถมาจากหมื่นครับผม นะครับผมก็ให้ชมกันคร่าวๆนะฮะ ไปดูรถติดกำแพงแดดร้อนๆบ้างดีกว่าครับ เดี๋ยว ครับ นี่ครับด้านขวามือลำประมูลนะทุกคนก็รู้เคยเห็นแล้วใช่ไหมครับ นี่ครับปึ๊บ คันนี้เบอร์5ครับนี่โตโยต้าคอร์สฟอร์ดหนึ่งเดียวเลยเบอร์1ครับ และเรียงกันต่อเนื่องเลยแล้วก็บ่าครับเรียงกำแพงครับแดดร้อนๆอย่างนี้ตั้งแต่คันที่120เป็นต้นไปเลยนะครับ เรียงต่อเนื่องเลยนะครับ รถกระบะกับเลเวลเซตดิชั่นแล้วนะครับ นี่ครับตรงนี้ นั่นนิสสันครับนาวาร่าเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้นะครับ จากไทยอุลิกนะ นะครับ นี่ครับ ก็มีรถหลากหลายที่เดียวนะครับ190 คันโดยประมาณครับวันจันทร์นี้ นะครับอย่าลืมนะครับเที่ยงตรงนะฮะที่ทิปเปนเอ นะครับ และสงกรานต์เราไม่มีประมูลนะครับสงกรานต์ หนึ่งเดียวครับทีพาวครับ รถกำลังชาร์จไฟอยู่ครับ ไม่หลักหมื่นเกรดเอครับผมรถสวยนะครับผม EV ครับรถ EV หนึ่งเดียวของวันนี้เลยครับนี่ครับ โอ้สวยเลยครับผม นี้ นะครับ ทีพาว รถไฟฟ้าครับรถ EV เกรด A ครับผม ตรงนี้ อยู่ใน1 ถึง 10 คันแรกครับ นี่ครับดีพอครับดีพอ L07 นะครับรถชาร์จไฟครับ นี่นะครับ ที่รถมีฝายชาร์จปลั๊กอินมาให้ด้วยนะครับไม่ต้องห่วงครับ โอเคนะครับก็ให้ชมเพียงเท่านี้ วันนี้ Boat UsedCar ไว้ก่อนนะครับขอบคุณครับทุกท่านครับที่รับชมคลิปนี้นะฮะ ขอบคุณนะครับ